อย่า
ของเล่นใหม่ของเราวันนี้นะคะ
อย่า
Diy Hot Pot Machine
Okay.
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณเพเอค่ะ
ค่ะ
นาวาครับ ไอเลิฟค่ะ
พวกเรา A ทู N Channel and I fail เสียงดังมากเลย
ขอสีฟ้า
นี่นะคะ คือเราบีบเข้าไปมันเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนี่ เหมือนบะหมี่เลยทุกคนเห็นไหม
นี่เป็น
กินไม่ได้นะ มีสีเขียวเหมือนมากนะ
ขอสีเขียว
ของเล่นใหม่ฟิว Diy Hot Pot Machine นะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญเป็นน้องไอเฟล ไอเฟลหัวยุ่งมาก มาค่ะ เรามาแกะกันดีกว่า แกะเลยเขามีวิธีเล่นอยู่ข้างๆนี้นะคะ นี่เห็นไหม ต้องมีตะเกียบด้วยนะ คือเราไม่รู้ว่าเขามีตะเกียบหรือเปล่า เราก็เลยมีตะเกียบมาให้เด็กๆกันแล้วนะคะ โอเคดาดาเปิดได้ อ่า แกะออกมาแล้วทุกคน มีอันนี้ คือ เป็นสีสี มีถ้วยเหมือนถ้วยข้าวสารนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้อะไร ผงผงอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็มีเจล เจลเขาให้มาสี่ขวดเลยนะคะ สี่สี แล้วก็ อันนี้น่าจะอยู่บนอันนี้นะทุกคนอย่างเงี้ย ใช่ไหม หรือคว่ำวะ อ๋อ
อยู่บน
ต้องวางทุกคน แล้วก็มีฝา ฝาเขาน่ารักนะ เป็นรูปแมว
Okay.
ฝาเขามีแบบว่าอย่างงี้ด้วยอ่ะ นี่ อ่ะ โอเค แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ไม่พิมพ์ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะคะ
อันนี้คืออันนี้คือที่บิด
แม่พิมพ์เขาก็มีแบบว่าหลายพิมพ์นะทุกคนเนี่ย
อันนี้คือที่บิดสี
อ่า เห็นไหม ใส่ถ่านสามก้อนนะคะ อ่า ใส่ถ่านสามก้อน ไอ้ที่เรียบๆไปใส่ฝั่งสปริงนะ นี่ ใส่ถ่านแล้วนะคะ ลองกดดูก่อน
กดอันนี้สิ
มันเป็นไฟไฟเหรอ อุ้ย อุ้ย มีเสียง อ่า ได้แล้วทุกคน แล้วเราก็เอาน้ำใส่ ใส่อันนี้นะคะ แล้วก็วาง เขาจะมีล็อกของเขานะคะทุกคน อาราดาดูให้มันพอดีล็อกสิลูก
แล้วก็ทำแบบนี้เลย
อ้าวเฟลเปิดแล้วทุกคน พอเปิดแล้วเขาจะเดือดอ่ะ อ่ะ เฟลลองเปิดสิฮะ ให้เฟลเปิด
เราต้องใส่ผงใส่ผงก่อนไหมอ่ะ
เฟลลองเปิดสิฮะ อ่า เดือดแล้วทุกคน พอเปิดแล้วเขาก็จะเดือดมีไฟอย่างเงี้ยเจ๋ง
เราต้องใส่ผง
Okay.
ต้องใส่ไอ้ผงๆนี้ก่อนนะคะ
สิ
โอเคใส่เลย
ต้องปิด ปิดก่อนแล้วก็ทำแบบนี้ใส่ไปเลย
ใส่ผงวุ้นก่อน ผงวุ้นหรืออะไรก็ไม่รู้ขาวๆ ใส่สองซองเลยไหม
ซองเดียวซองเดียว
อ่า ใส่ซองเดียว เอาเปิด
แล้วก็ตะเกียบมา
อ่า คนค่ะทุกคน คนคน
ขอตะเกียบ
ช่วยกันคนนะคะ
เอาคน
คนกันใหญ่เลยนะคะ ก็คนให้เขาละลายนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาเราทำขั้นตอนต่อไปกันต่อ
มีสี่สีใช่ไหม มีสีเขียว สีฟ้า สีขาว แล้วก็สีส้มอ่ะเราอ่ะจะบีบใส่อันนี้ก็ได้นะคะทุกคน
ไอ้เลย
แล้วก็ไปใส่ในหม้อก็ได้ แต่ว่าคือในแบบเขาอ่ะ
ขอใส่
ในแบบเขาให้เราทำเป็นบะหมี่นะทุกคน คือในแบบเขาเนี่ยเห็นไหม คือในแบบเขาให้เราทำเป็นบะหมี่ แต่ว่าเราอ่ะ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เราอ่ะไม่มีสีเหลืองนะ อ่ะบีบเลย บีบเลย
อ่าเฟซ
อ่ะ
อยากใส่แล้วก็ใส่
หลังจากละลายแล้วเราก็บีบนะคะทุกคน อ่ะ บีบแล้วมันจะเป็นยังไง เป็นอย่างนี้เหรอ
บีบค่ะปื้
เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม
อพอแล้วพอแล้วเปลืองเปลืองสี
โอเค พอแล้วเก็บไว้อย่างอื่นบ้าง
อ่าสี
อ่ะลองสีเขียว
อ่าเอาลองลอง
ต้องต้องคนด้วยใช่ไหม
อ่าไอเฟลเส้นเส้นบะหมี่ออกมาไอเฟล
โอ้ ยเจ๋งทุกคน เออสีฟ้า ของนาวาเป็นสีอะไร บะหมี่นาวาสีเขียว พอแล้วครับ
อ่ะ
อ่า บะหมี่สีเขียวนาวาคน
คนแล้วเราก็ตัดออกมาที่จะได้ทานบ้าง
คนแล้วนาวาก็ตักออกนะครับ
เหมือนบะหมี่หยกอันนี้บะหมี่หยก
อ่าเหมือนบะหมี่หยกเลย อ้าว อย่าปิดสิคะลูก เด็กเด็กเกรียน เด็กเกรียน เด็กปิด อ่าใส่บะหมี่โอ้ยของนาวาสวย
บะหมี่หยกบะหมี่หยก
อ่ะของนาดา นาดาเป็นบะหมี่สีขาวนะคะทุกคน เอ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋ง
พอละ
อุ้ยสวยทุกคน นี่แต่ทานจริงๆไม่ได้นะคะ ลองขอจับหน่อยว่ามันเป็นจิ๊กจื๋ยเส้นยังไง
แม่ก็
อ่านี่ของนาดานะคะ ได้แล้วสีขาว
แม่ อันนี้หายไปไหนอ่ะ
เขาก็เป็นแบบ
หายไปไหนอ่ะ
เป็นนิ่มนี่เราลองจับดูสิครับว่าเป็นยังไง
อะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ลองจับดูซิมันเป็นอ่า
ก็จับแล้วจับแล้วมันนิ่มๆอ่ะนิ่ม
มันเป็น มันเป็นนิ่มๆนะคะลองจับเป็นไงเป็นไงคะ
หายไปไหนอ่ะ
ๆเหมือนครีม
นิ่มๆไหม
เนี่ยแบบนี้สอง
อ่า ระหว่างนี้ขอปิดหม้อก่อนเพราะหม้อเสียงรำคาญมาก
อยากกินอ่ะ
นาวากินไม่ได้นะครับ อ่า เห็นไหมคะ ก็บีบสีฟ้าใส่
สีที่เปลืองสีมาก
เปลืองสีมากๆ โอเค แล้วทำยังไงต่อ
ไม่เป็นไร
แล้วทำยังไงต่อ แล้วก็เปิดหม้อ
แล้วก็ไปเปิดเปิดหม้อเปิดจับเวลาไปค่ะ
จับเวลาไว้
เวลานาฬิกา ไอเฟ่แลกกับพี่ได้ไหมพี่อยากได้ปูอ่ะ
เขามีนาฬิกานาฬิกาจับเวลานะทุกคน
แม่
อ่า แล้วก็วางไว้นะคะ
เอาบวยเลย
มันออกมาแล้ว
เฮ้ยเอาบวยเลย
อ่า โอ้ยโอ้ยปลาโลมาตายทุกคน <laughs> เย้
ตะบวยปลาโลมาลูก
ได้ปลาโลมามาแล้วนะคะ นิดนึงอ่ะ มันก็นิ่มๆอ่ะนะคะ
ขี้เละ
ขี้เหร่นิดนึงอ่ะ
ไม่นิดนึงค่ะ
ใส่ไปเลย
ลูกอยากเห็นตามันนะลูกทำตาไปด้วย นาดาต้องใส่
นี่นะคะ เออ ใส่จานแล้วเห็นชัดหน่อย แล้วก็เซตบะหมี่ของเรา
Okay.
เป็น เป็นในนี่ เป็น prop เป็น prop อ่ะ ต่อไป อ่ะ ของเฟลทำสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไม่มีสีแดงเราเอาสีส้มนะ เฟลบีบไม่ออกทุกคน
ไม่ได้เปิดฝาทุกคนเล่นมุกเล่นมุก
ขอสีส้มได้ไหมอะเฟล
เปิดฝาหรือยังเฮ้อ
ยังว่า
อ๋อ เฟลยังไม่เปิดฝา อ่ะ แล้วเราก็บีบนะคะ บีบอย่างนี้ นี่ เฟลตั้งใจมาก เฟลเป็นเด็ก เป็นเด็กเข้าจะเข้าอนุบาลหนึ่งนะทุกคน นี่ดูเขา มองกล้อง มองกล้องด้วย
เอเอเป็นอหนึ่ง
อหนึ่งกอทุกคน ให้ร้องก่อน
Okay.
ของไอ้เฟลเราไม่มีสีแดงนะคะ เราก็เป็นจุดสตรอเบอรี่สีฟ้านะ แล้วก็เป็นขั้ว ขั้วสีส้ม แล้วตัวสตรอเบอรี่สีเขียวยังไม่สุกทุกคน โอ้ย ของนาวาเป็นปลาดาวนะคะ สีเดียวเลยไม่มีจุด ความยาวมีจุดนะ ปลาดาวเป็นจุดใส่จุดจุดจุดได้นะ
ไม่ทัน
ปลาดาวสีส้มนะคะ ทุกคนของนาวาเป็นปลาดาวสีส้ม
อ่ะแม่ของโยมา
อ่ะเสร็จแล้วก็วางนะคะ
บีบไปให้เต็มเลย
วางไปเลยวางไปเลยวางไปเลย
ต้องกดอย่างนี้ วางไปเลยมันลอย
อ่าวางไว้นะคะ ทุกคน
วางไว้แบบนี้
ถ้าเราไม่ใช่กระบวยเราก็เอามือกดไว้นะคะ อุ้ยเดือดแล้วทุกคน
กำลังลอย
เอ้ยลอยแล้วลอยแล้ว ทำไมโลมาต้องไม่มีตา
ก็รู้ไม่ทำตาม
เอ
อ่าเอาดิ
พอพอพอ
อ่าลอยแล้วนะคะพอลอยแล้วนี่เราก็
เริ่มพอแล้วโอเค
เราก็ตักเอานาวาเอามือหยิบขึ้นมาทุกคน
หยิบขึ้นมา แม่ขอหน่อยแม่ขอหน่อย
นิ่มไหมครับ นิ่มไหม
กินอะไรนิ่ม
อ่ะอันนี้สตรอเบอรี่ไอแลนด์นะคะสตรอเบอรี่
อ่า
ต่อไปสตรอเบอรี่
นิ่มๆดูปลาดาวเบี้ยวๆ อ่า
สตรอเบอรี่
เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นสตรอเบอรี่ของอังไอเฟล คือถ้าเรามีแต่กระบวยอ่ะเราก็ไม่ต้องไปคอยกดนะคะทุกคน อ้าวเฟลเทแล้วเฟลเทแล้ว อย่าเทจะลูกอย่าเทอย่าเทวางกดไว้วางไว้เฉยๆวางไว้เฉยๆเอาวางไว้เฉยๆวางไว้เลย วางไว้วางไว้วางไว้ อ่าวางไว้เฉยๆค่ะ ถ้าเราเอียงมันก็จะมันก็จะคว่ำนะทุกคนมันยังไม่แบบเซ็ตตัวลูกวางไว้เฉยๆลูกปล่อยเลยลูกปล่อยมือลูกปล่อยมือลูกปล่อยเฟลเฟลมีป้อนบะหมี่ให้บาร์บี้ด้วยทุกคน แล้วคือจับตะเกียบผิดข้างนะทุกคน
รถไม่ คนจะอีกเหลืออีกนิดนึงอ่ะ
บา บาร์บี้อ่ะหัวสีฟ้ากินบะหมี่เส้นสีฟ้าแล้วก็สตรอเบอรี่สีเขียวทุกคนนี่ป้อนอ้าม
ให้ปูย่อส่วนอ่ะ
อ่าปูมันจะเล็กลงนะคะ คือถ้าเราบีบใส่แม่พิมพ์พวกเนี้ย มันจะเล็กลงแบบว่า
เราว่าอย่าไปยุ่งสิ
ครึ่งหนึ่งอ่ะทุกคน
เดี๋ยวมันก็
อ่า
ว้าวบะหมี่ปู
บะหมี่ปู
และต่อไปเราจะ
ของเฟลเป็นบะหมี่ปูทุกคน
ใส่
อ่ะ ทำเส้นใหญ่เหรอ
อ่า เส้นใหญ่ อ่า
ห้ามเอาเข้าปากเราเด็ดขาดนะทุกคนหม้อนี้มันไม่ร้อนนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ดูนาวา
เราไม่กลัวหรอก
อ่ะ
อยากสกิบิดี้
นาวาทำปูทุกคนเหมือนไหม นี่เหมือนนะทุกคนปูบะหมี่ปู
Okay.
เรามาดูผลงานกันนะคะ ของนาดามี <coughs> มีส้มหรือแอปเปิลไม่รู้มีบะหมี่ผีเสื้อแล้วก็มีปลาโลมานะ
โอ้ ยกกัน
ของนาวามีปูมีเส้นใหญ่แล้วก็บะหมี่เขียวที่เหมือนมากนะคะ แล้วก็บะหมี่ฟ้าของไอเฟล ของไอเฟลมีตัวอะไรไหนดูเช ของไอเฟลตัวอะไรลูก อันนี้คืออะไร
กวาง
กวางเหรอ
และมีปู
อ๋อของเฟลมีปูนะคะเส้นสีฟ้าแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ของเล่นจากคุณบีมและไอเฟลบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
Okay.
บ๊ายบายบายจาก มีคน